ให้เสียงพากย์โดย Kineki
เจ้าอยากให้ข้าได้รู้จักกับศิษย์น้องของเจ้างั้นเหรอ
ครับ ระดับข้างขึ้นอย่างคุณต้องได้ว่าเป็นผู้หญิงสินะ
ข้าไม่สามารถรับฟังความปรารถนาของทุกคนได้หรอกนะ จะไม่พยายามปกป้องครอบครัวหน่อยเหรอเจ้าคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น ฉันจะฆ่าเจ้าหมอนั่น จะไม่ยอมให้อสูรตัวอื่นฆ่ามันได้ อย่างเด็ดขาด
เออ
อยู่ตรงนั้นเองเหรอ ออกมาซะ ฉันรู้ว่าแกอยู่ที่นั่น
เอ๊ะ เสียงของเขาแตกต่างไปจากตอนเป็นมนุษย์อย่างสิ้นเชิงแล้ว รู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นน้องชายงั้นเหรอ
เหมือนจะดีขึ้นนิดหน่อยแล้วล่ะ
เอ๊ะ ยังไม่ได้เปิดจิตสังหารเลย รู้ได้ยังไงว่าดีขึ้นนิดหน่อยแล้วน่ะ
แม้จะแยกจากกัน แม้จะเป็นอสูร แต่ฉันก็จำเสียงได้อย่างชัดเจน เพราะนั่นคือศิษย์พี่คนสำคัญของฉันยังไงล่ะ
ต้องขอบคุณที่กลายเป็นอาสูร ฉันรู้จักร่างกายของแกมากกว่าใคร ถึงจะเปลี่ยนมวลกล้ามเนื้อไปก็เถอะ เพราะฉันเป็นศิษย์พี่ของแกยังไงล่ะ
ช่างเป็นจิตสำนึกที่ยุ่งเหยิงต่อกันและกันจริงๆ ไม่มองข้ามการเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อยที่สุด ในความเป็นจริงทั้งสองคนรู้สึกแบบนั้นจริงๆเหรอ
น้อย คิดว่าคนอย่างแกจะฆ่าฉันได้งั้นเหรอ
ฉันในตอนนี้ไม่ใช่คนขี้ขลาดอีกแล้วล่ะ จำใส่กะโหลกไว้ซะ
เป็นแค่เศษสวะแท้ๆ แกก็เป็นได้แค่ไอ้โง่ที่เป็นเหยื่อให้ฉันกินเท่านั้นแหละ
ยอมละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปแล้วสินะ ช่างเถอะ พูดมากไปก็ไม่มีประโยชน์
คนอย่างแกจะทำอะไรฉันได้ล่ะ
ฉันต้องล้างแค้นให้ปู่เอง
แน่จริงเข้ามา ไอ้เสสวะ
งั้นก็เตรียมตัวไปชดใช้กรรมในนรกซะ เสร็จพี่
ช่างเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจริงๆ
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้